อ๋อ สวัสดียามเช้าอีกวันนะครับผมโอ้ยวันนี้เหมือนมีละอองฝนนิดหน่อย มีเมฆเต็มท้องฟ้าเลย ละอองฝนจริงๆด้วย โอ้ตามพยากรณ์อากาศเป๊ะเลยนะเนี่ย ดีนะใส่เสื้อแขนยาวออกมา ต้องรีบเดินทางแล้ววันนี้ สายๆผมว่าฝนตกแน่เลย ไม่ได้เอาชุดกันฝนใส่ใต้เบาะมาแล้วทีนี้ <coughs> โทษทีนะครับ ว่าอยู่ทำไมตื่นมาอากาศเย็นๆ เย็นมากเลย เดี๋ยววันนี้เอากับข้าวมาอยู่ ไข่ดาว <laughs> เอามาแต่ไข่ดาว ไข่ดาวใบเดียว เอาข้าวสวยมาแล้วไปแวะซื้อ เมื่อวานนี้ซื้อหมกหน่อไม้ไป โอ้ยร้านนี้อร่อย คือออกไปทางหวานนิดนึงแต่ผมว่าหวานของหน่อไม้นะ ที่สำคัญคือเขาทำไม่เค็มไง ถูกใจเพราะว่าเจอทุกครั้งที่เจอซุปหน่อไม้ส่วนมากจะเค็มโดดแต่เพราะน้ำปลานะ แล้วก็ มีคนฝากซื้อ ซุปเห็ด เดี๋ยวซื้อซุปเห็ดแล้วก็ ไม่แน่ผมอาจจะซ้ำ ซุปหน่อไม้เพราะว่าอร่อย คือถ้าอะไรอร่อยกินได้หมดแหละพอดีผมมีไข่ด้วย จะถึงบริษัทก่อนไหมเนาะ ทำไมเขาจอดรถแบบ จอดได้ต่อคนเดียวเนาะทำไมเขาไม่จอดแบบให้คนอื่นจอดได้ด้วย
ก็ค่อยจอดเนาะ
มื้อนี้บ่มีซุปเห็ดบ่ครับ
แบ่งร้อยจะสองแบ่งเนี่ย
อันนี้ซุปเห็ดบ่
แม่ได้
อ๋อเกือบไม่ได้กินแล้วผม
ไปได้เจียเยอะ แต่เจียเจีย
ดีที่มองดูเอา
ซุปเห็ดกับซุปอันหน่อไม้อ่ะ
ผมซ้ำ
ได้ข้าวเหนียว
เอาข้าวเหนียวห่อหนึ่งครับผม
เย่ โทรศัพท์ ไปดิ เออมันปิวเนาะ ปิวของ ข้าวเหนียวห่อนึง ของไงข้าวเหนียวสอง
ครับข้าวเหนียวห่อหนึ่งครับผม
หนึ่ง45 บาทได้ ของใหญ่ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง25 บาทจ้า อันนี้30 บาทจ้าโอเคจ้าพี่ อันนี้2 30 บาทจ้า จ้า30 ทอน20 บาทขอบคุณค่ะ เดี๋ยวก็เลยไอ้ ได้มา ได้มา
45 บาทครับ
โอเคค่ะ ไอ้ แย่อันใดนี่เนาะหมูนะ
โอ้โห ฝนมา ผมจะตัดสินใจไปดีหรือเปล่าเนาะ หรือว่ากลับไปเอาเสื้อกันฝน
เดี๋ยวโจ๊กเดี๋ยว
ผมว่าไปเลยดีกว่า เรามันสายโหดอยู่แล้วไปลุย ผมว่าถ้าคนไปสายน่าจะ โดนฝนหนักเลยแหละ ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหยุดนี้ก็ซักเสื้อเอา กล้องก็จะ ไม่ชัดละทีนี้ <laughs> คงจะเสียฟุตเทจไปแล้ววันนี้ ไปดูอีกทีนะครับผม ข้อเสียของหน้าฝนก็คือแค่กล้องนี่แหละ ผมก็ลืมเอาผ้าเล็กๆมาวางไว้เผื่อ นี่แหละครับที่ผมบอกถ้าไฟอันนี้ น่าจะรถเลี้ยวซ้ายไม่ได้ พอไฟเขียวถึงได้ขยับรถก็เลยติดอยู่ตรงนี้ทั้งที่มาแต่เช้านะ นี่แหละเหตุการณ์สำคัญตรงแยกนี้ที่ผมเคยบอกไว้ ถ้ามีรถถ้าไฟเขียวเข้าไปข้างหน้าได้รถทางซ้ายก็เลี้ยวได้ เนี่ยคือรถที่จะไปข้างหน้าจอดอยู่ตรงนี้ ไม่งั้นโอ้โหเพิ่ง 6:30 รถไม่ติดตรงนี้แน่ ถ้าไม่โดนขวาง ตอนนี้ฝนลินๆ ผมว่า ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะตัว วิดีโอเนี้ยผมอาจจะ ไม่เอาลงหรือเอาลงถ้ามันแบบไม่ได้แบบ เสียหายมากนะ จากละอองฝนนะ คือตัวกล้องมันไม่พังหรอกมันกันน้ำแต่ว่า หน้ากระจกเลนส์มันอ่ะมันเจอฝนแล้วมันอาจจะทำให้ ภาพแบบมัวๆนะ โอ้โห ไฟแดงพอดี ต่อไปถ้าเป็นฝั่งซ้ายไปขวาก็ต่อไปก็คิวเราแล้วล่ะ แต่เหมือนเพิ่งจะไฟแดงนะเพราะว่า รถฝั่งเรายังน้อยอยู่ เดี๋ยวผมขอ เช็ดหน้าเลนส์ซะหน่อยแล้วกัน โอเค ไม่รู้ว่ามันมัวหรือเปล่านะแต่ขอเช็ดไว้ก่อน โหฝั่งทางพัทยาน่าจะฝนตกหนัก ตอนนี้เสื้อผมก็ ไปถึงบริษัทต้องเอาไปตากละ รถเยอะมาก วันนี้เป็นวันเนี่ยถ้ามีการฝนตก ถ้ามีอากาศว่าจะฝนตกหรืออะไรประมาณนี้จะเป็นนี้นะครับคือรถจะติดคือติดแต่เช้า ยิ่งถ้าเป็น7 โมงนะ ถ้าหน้าฝนแล้ว7 โมงนะแล้ววันไหนฝนตกนะผมบอกเลยว่า7 โมงเนี่ย คือรถ บางทีเนี่ยจากจุดที่ผมอยู่เนี่ย อาจจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงจะถึงบริษัททั้งๆที่ห่างกันไม่ถึงกิโลนะจากนี้ไปถึงบริษัทไม่ถึงกิโล อาจจะใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างเร็วอ่ะ พอรถติดกันแย่งกัน ยิ่งฝั่งโน้นทำถนนด้วยยิ่งวิ่งได้ทีละเลนเขาต้องทยอยปล่อย ก็เป็นการจัดการที่ดีของทาง ตำรวจที่มาคอยปิดเปิดสัญญาณไฟแดงให้เพราะว่า เขาจะคอยเช็คดูว่ารถฝั่งไหนที่มารอเยอะควรที่จะปล่อย ฝั่งไหนที่ ควรจะปล่อยนานปล่อยช้าอะไรก็จะเป็นความ การวิเคราะห์ของเขาเองเพราะว่า เขาจะมองเห็นนะเนาะ โดยความเนี่ยเขายืนอยู่ฝั่งโน้นตรงมุม เขาก็จะมองเห็น ทำไมคุณไม่ไปครับขยับนิดเดียวก็ได้ รถยังไงก็ไม่ตีเข้าอยู่แล้ว โอเค ผมไปก่อนละกัน เพราะรถยังไงเขาเลี้ยวมาเนี่ยเขาจะชิดไปทางขวาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น <laughs> ไปอยู่ฝั่งขวานะยังไงไปไม่ได้แล้วเขาต้องตีเข้าซ้าย ผมก็เลยขอแซงไปก่อนแล้วกัน ต่อไปก็ไฟเขียวของเราพอดี ของฉัน มาข้างในนิคมนี่เหมือนจะไม่มี ฝน มีเหมือนกันอุ้ยเหมือนกำลังจะมาแรงเลยนะเนี่ย เอาละเรามาแต่เช้ารอดตัวไปผมว่าถ้าคนมาเกิน7 โมงน่าจะเป็นเมล็ดฝนเลยนะ น่าจะเป็นเม็ดฝนเลยนะ ไม่ใช่ละอองฝนแบบผมเนี่ยนะ น่าอันนี้เราเจอแม่ค้าด้วย แม่ค้าที่บริษัทคิมบอลนะครับผม เหมือนจะขนของไปขาย ถึงแล้วบริษัทผม ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปเล่นๆเพลินๆนะครับผมก็จะใส่เพลงเข้าไปนิดหน่อยให้แบบ เหมือนเปิดฟังเล่นๆได้ครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมใครที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปที่จะมาอีกในภายภาคหน้านะครับผมขอบคุณมากครับ